คุณผู้ชมคะวันนี้ไทยนิวส์ออนไลน์นะคะต้องขอบอกว่าล่าสุดค่ะคุณตั๊กศิริพรอยู่ยอดนะคะเธอเองเนี่ยตื่นขึ้นมาพร้อมกับข่าวร้ายค่ะเพราะว่าต้องเจอการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะเรียกได้ว่าคุณตั๊กเองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วค่ะนั่นก็คือคุณตั๊กศิริพรอยู่ยอดหรือที่เรารู้จักกันในนามของคุณตั๊กลีลานะคะเธอเป็นนักร้องแล้วก็นักแสดงตลกหญิงชาวไทยค่ะรวมถึงเธอเองเนี่ยได้มีการเข้าสู่วงการเพลงเพราะว่าได้มีการเข้าประกวดร้องเพลงของสยามกลการเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะคะเป็นเวทีประกวดแรกในชีวิตแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จด้วยค่ะเนื่องจากว่าในการประกวดครั้งนั้นนะคะคุณตั๊กศิริพรเนี่ยได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นรางวัลเดียวกับคุณเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตด้วยนะคะจากนั้นค่ะ คุณตั๊กเองเนี่ยก็ได้มีการเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวจากการสนับสนุนของคุณแจ้ดนุพลแก้วการนะคะโดยเป็นนักร้องในสังกัด อีเทอร์ทันค่ายเพลงของดนุพลมีอัลบั้มออกมาทั้งสิ้นอยู่ที่เก้าชุดในสังกัดนี้ค่ะและต้องบอกนะคะว่าล่าสุดค่ะคุณตั๊กศิริพรเองเนี่ยก็ต้องตื่นมาพร้อมกับความเสียใจนะคะกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นเมื่อหลวงพ่อที่เป็นเสมือนกับพ่อบุญธรรมค่ะมรณภาพลงนะคะคุณตั๊กศิริพรเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความเอาไว้ค่ะบอกว่า วันนี้เป็นวันที่พี่ตั๊กเศร้าเสียใจที่สุดเศร้าใจเสียใจที่สุดหลวงพ่อพยนต์แห่งวัดหลายหนองหมีจังหวัดพิจิตรนะคะซึ่งท่านเนี่ยเป็นหลวงพ่อที่พี่ตั๊กเคารพแล้วก็บูชามากๆพี่ตั๊กเป็นลูกสาวบุญธรรมของท่านและท่านได้มีการมรณภาพเมื่อคืนประมาณตีสามตีสี่อายุเจ็ดสิบเก้าบวชมาห้าสิบพรรษาบรรพชาตอนอายุยี่สิบเก้าจริงๆวันนี้พี่ตั๊กตั้งใจจะไปทำบุญถวายเพลกับท่านซึ่งนัดไว้ล่วงหน้าแล้วแต่กลับเป็นวันที่ท่านมรณภาพซึ่งตรงกับวันนี้พอดีรู้ข่าวตอนเช้านี้เสียใจมากเสียใจที่สุดเหมือนท่านดลจิตดลใจให้เรามาหาในวันสุดท้ายของท่านลูกจะไม่ลืมคำสอนของหลวงพ่อที่ได้เทศนาสอนลูกในวันนั้น เป็นเวลาหลายชั่วโมงอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยท่านเมตตาพี่ตั๊กมากลูกยังจำได้เลยครั้งสุดท้ายและครั้งเดียวในชีวิตที่พบหลวงพ่อหลวงพ่อยังพูดไว้ว่าไม่รู้จะอยู่ถึงแปดสิบหรือเปล่า และสุดท้ายนี้ขอให้หลวงขอให้ดวงวิญญาณของหลวงพ่อได้ไปสู่พระนิพพานดังที่หลวงพ่อตั้งใจไว้เจ้าค่ะลูกจะจดจำคำสอนทุกคำที่หลวงพ่อได้สอนให้ลูกไว้ว่าต้องเป็นคนดีทำบุญทำทานทำนุบำรุงศาสนาตราบชั่วชีวิตนี้เลยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่คุณตั๊กออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะอย่างไรก็ตามค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณตั๊กด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม